มึงเนี่ยพี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้ะเป็นรูปเป็นร่างแล้วขึ้นขึ้นประมาณ เมตรกว่าๆเลยจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย เนี่ย เพิ่นใส่เสาเพิ่นเริ่มใส่เสาแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ยเสา ที่เพิ่นใส่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เสาที่เพิ่นใส่ เฮ็ดเสา จังซี่แหละจ้ะ บัดนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่แม่ทิพย์ก็สิเฮ็ดหม้อง หม้องไอ้ใส่ กล่องกดไอ้ตู้ตู้จดหมายจ้ะพี่น้องจดหมายอ่ากล่องไอ้ไปรษณีย์จ้ะ เนี่ยตรงนี้เลยค่ะ จะข้างข้างบนนี่แหละจ้ะ เพราะว่าไอ้กล่องไปรษณีย์แม่ทิพย์ก็ใหญ่เติบจ้ะพี่น้องใหญ่เลยล่ะ เอามาจากอเมริกาจ้ะ ก็ใหญ่สิข้างเทิงนี้เลยจ้ะพี่น้องแล้วก็สิแบบว่า สิเฮ็ดปูนแบบว่า ให้มันอันนี้ไปเลยไหมจ้ะให้มันแบบว่า ปิดปิดเลยอะจ้ะเพราะว่ากล่องไปรษณีย์น่ะมันจะมีเปิดข้างหน้าข้างหลังได้นะ บัดนี้ก็สิเอาขึ้นมาข้างเทิงนี้แบบว่าค่อมตรงนี้เลยไหมจ้ะพี่น้องเนี่ย ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ เฮ็ดไป เนี่ย เนี่ยจ้ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วไปได้หลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง จังซี้ ไปได้หลายเติบเลยจ้ะ พู้นน่ะ ยาวไปเลยเพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มเอ่อเพิ่นเริ่มก่อทั้งพุ่นแล้วจ้ะ ทั้งข้างเพิ่นเริ่มก่อทั้งข้างแล้ว ทั้งนี้เพิ่นก็เริ่มใส่ใส่นี่แหละจ้ะ ใส่เสาแล้วทั้งนี้เริ่มใส่เสา แต่ว่าทั้งพุ่นเพิ่นเริ่มจะแบบว่า ใส่ข้าง ก่ออิฐแม่จ้ะพี่น้องก่ออิฐขึ้นใส่ข้างจ้ะ เนี่ย ประตู เนี่ยเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ก็เอามาให้มึงเนาะจ้ะเนาะนี่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเอาผูกไว้เนาะจ้ะเนาะนี่เพิ่นผูกไว้เพิ่นสำหรับเพิ่นเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดไอ้ เทปูนแม่จ้ะพี่น้องนี่ ปูนขึ้นจั่งซี้ นี่เพิ่นเพิ่งเทมื้อนี้จ้ะเพิ่งเท เพิ่งเทจั่งซี้ แล้วเพิ่นก็ไอ้ เพิ่นก็มัดมัดเหล็กอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะ ใส่มัดขึ้นมาเรื่อยๆแม่จ้ะพี่น้องจั่งซี้ มัดมัดมัดขึ้นมาบัดนี้ก็เทปูนลงไปเป็นเสาแม่จ้ะ แล้วเพิ่นก็ มัด นี่ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเด้อจ้ะมัดไว้นี่เป็นเหล็ก อ่าแม่ทิพย์ก็บ่เคยเห็นแม่ทิพย์ก็เพิ่งเห็นนี่แหละจ้ะเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่นเฮ็ด ว่าเขาเฮ็ดรั้วเขาเฮ็ดจั่งใดนะจ้ะ ก็ถ้าคนบ่ฮู้ก็บ่ฮู้อีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง จั่งแม่ทิพย์นี่ก็บ่ฮู้อีหลีเด้อเพิ่นเว้าหยังมาเฮาก็แบบว่า บ่ฮู้เรื่องแหมจ้ะฟังแบบว่างงอะ ผู้ใดเว้ามาก็งงเด้อจ้ะว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้งงเด้เพราะว่าเราบ่ฮู้เราบ่เคยเห็นนะมันก็เลยเฮ็ดให้เรางงแหมจ้ะพี่น้องนี่คือกันจ้ะเห็นบ่ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดไหม เฮ็ดให้เรางงเพราะว่าเราบ่ฮู้น่ะมันก็เลยแบบว่า เราบ่เคยเห็นถ้าเราเคยเห็นน่ะ เราจะฮู้ผู้ใดเว้าหยังมาเราก็สิฮู้นะจ้ะ นี่ ต้นนี้เป็นไอ้ทางเข้าบ้านเนาะจ้ะเนาะทางเข้าบ้านเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเพิ่นปล่อยไว้ก่อน เพิ่นปล่อยไว้ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นไอ้ เพิ่นก็วางซีเมนต์วางไอ้ ก้อนซีเมนต์แหมตรงกลางเด้อจ้ะกลางก็บ่กลางปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์บอกว่าให้โชว์ข้างนอกนะ เวลาเพิ่นฉาบเพิ่นหยังมาให้มันโชว์ข้างนอกนะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ประมาณนี้เลย นี่แหละจ้ะ ก็มาพามึงเรื่อยๆจ้ะ ถ้าเฮาบ่เคยเห็นเฮาก็บ่ฮู้อีหลีเด้อจ้ะพี่น้องเว้าซื่อเลย อ่าผู้ใดเว้าหยังขึ้นมานี่การแบบว่าการเฮ็ดไอ้ เฮ็ดไอ้พวกก่อสร้างงานพวกงานก่อสงก่อสร้างเพิ่นเว้าขึ้นมาบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเด้จ้ะเพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ด เนี่ยจ้ะ แม่ทิพย์เฮ็ดคลิปเรื่องสิลงก็ดีไปอย่างเด้จ้ะเพราะว่าแบบว่า เพื่อนๆผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็สิได้ก็สิได้ฮู้นำ เออว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหมจ้ะ ก็สิได้มึงไว้เป็นประสบการณ์หรือมึงไว้แบบว่าเฮาสิได้ฮู้นะเวลาถึงยามเฮาเฮ็ดเฮาสิได้ฮู้ว่ามันเฮ็ดจั่งใดนะจ้ะ ก็ จั่งซี้เนี่ย นี่เลยจ้ะ กับ บ่ทันแล้วแต่ว่าแม่ทิพย์ก็ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดล่ะจ้ะแต่ว่าหั้นก็ มึงไปเรื่อยๆนะจ้ะเนาะไปก่อนเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ หวังว่า เพื่อนๆสิได้ความรู้จากแม่ทิพย์คือกันจ้ะพี่น้องตามคือ ตามที่แม่ทิพย์ได้ความรู้จ้ะแม่ทิพย์เว้าไปนี่พามึงไปนี่ก็เพื่อนๆก็คือสิพอได้ความรู้นำอยู่ดอกจ้ะนิดๆหน่อยๆ ก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะจั่งซี้สำหรับเพื่อนคนใดบ่ฮู้อะจ้ะ แม่ทิพย์ก็บ่ฮู้คือกันล่ะแม่ทิพย์ก็มาพามึงสิจ้ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบาย